เดี๋ยววันนี้นะผมเราจะพาทุกคนไปหาล่ายิงปลา ว้าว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  ว้าว ว้าว มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมก็พร้อมที่จะเป็นธานอสแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้นะผมเราจะพาทุกคนไปหาล่ายิงปลาในแม่น้ำนะผมมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรกลับแบบมากินหรือว่ามาเอาชีวิตรอดไหมนะผมโอเคตอนนี้คือเดี๋ยวเราจะไปแม่น้ำกลางป่านะแล้วก็ช่วงนี้คือเขาปล่อยน้ำลงมาในทุ่งนานะซึ่งมันก็อาจจะมีแบบพวกปลาพวกอะไรต่างๆนะผมที่แบบมันเล็ดลอดหรือว่าหลุดออกมานะผมโอเคมาตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะผม ไป จัดไปทุกคนเดี๋ยวเราไปล่าปลากันนะผมยังไงก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับผมโอเค come on let's go มา โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะผมเดี๋ยวเราจะ หาทำเลนะซึ่งชาวบ้านได้บอกว่าแบบคือช่วงแบบเขาปล่อยน้ำหรือว่าแบบปล่อยน้ำลงแบบทุ่งนานะคือมันก็จะมีแบบพวกปลาอะไรต่างๆนะผมที่แบบหลุดมานะผมโอเคมา เดี๋ยวเราจะลองมาค้นหาดูครับผมถ้าเกิดเราได้ปลานะไม่รู้ว่าจะมากหรือน้อยนะผมเราก็จะเอามาทำกินกันครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูครับผม อย่างแรกคือเดี๋ยวเราลองเป็ดก่อนเลยนะทุกคน
ฮะ
มาเดี๋ยวเราลองมาหาปลาในทุ่งนากันก่อนทุกคนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย หลุดไปนะเนี่ยนี่ปลาเยอะอยู่ปลาเยอะอยู่ ไม่มียังไม่เจอเลยเฮ้ย โอ้ย โอ้โห ไวมันไวอยู่นะเนี่ย มาโอเคทุกคนตอนนี้เจอแล้วนะครับผมตัวหนึ่งนะ หลุดไปทุกคน มามันต้องได้สิตัวนี้ เดี๋ยวมันจะ ว้าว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  ว้าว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  ว้าว ว้าวทุกคน ได้ตัวอยู่นะผมโย่ จัดไปครับผมตัวแรกมาแล้วครับผมสุดยอดทุกคนจัดไปเดี๋ยวเราจะต้องหานะผมเพราะว่าคือเราก็ต้องเดินย่องๆนะเพราะว่าน้ำมันอาจจะขุ่นขึ้นได้นะแถวๆนี้นะโอเคจัดไปเว้ยธนูได้ครับผม
เอ้ยยี่โดน
นี่
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ชอบไหมนี่
เดี๋ยวเอาไปทำกับข้าวกิน
นี่
ปีเลย บ้าเบอร์เลย
เต็มเลยเต็มเลย
อ้าว
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนทุกคนเราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับผมเดี๋ยวมันจะแตกตื่นนะครับผมเพราะว่ามันจะหายากครับผม ว้าว ว้าว จัดไปครับผม อีกตัวนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะหลุดมันจะหลุดเบาไว้เบาไว้ แน่จัดไปครับผมตัวที่สอง ได้กินอยู่แล้วผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นปลาดุกจากบ่อที่เขาเลี้ยงนะเวลาแบบน้ำขึ้นสูงนะทุกคนคือมันก็จะมีแบบตัวที่แบบมันหลุดเล็ดลอดออกมาครับผมจัดไปเนี่ยเน้นๆครับผม โอเค มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะผมตอนนี้เดี๋ยวลุงผมนะผมจะลงฝีมือเองนะครับผมเนี่ยโอเคแต่ว่าถ้าเกิดในลำธารอย่างนี้นะทุกคนมันค่อนข้างที่จะแบบหายิงยากพอสมควรนะแต่ว่าเราก็จะต้องใช้แบบยังไงนะผมสมาธิหน่อยนะเพราะว่าน้ำมันไหลนะผมมันในขั้นตอนการยิงปลาคือแบบมันจะยากหน่อยนะโอเคตอนนี้คุณลุงผมก็กำลังหาปลานะครับผมถ้าเจอตัวคือแบบน่าจะไม่พลาดนะเพราะว่าเขาน่าจะแบบเป็นเซียนอยู่แล้วครับผมไปเดี๋ยวเราลองหาทำเลดีๆครับผมแล้วก็ดูว่าปลามันจะอยู่ตรงไหน นี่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 มันว่าอยู่นู่น
ขี้บัว
สองตัวเลย
อ๋อ
ยามมีบ้านเนาะ โดนๆเลย โย่ถ้าเจอตัวคือแบบน่าจะไม่พลาดนะเพราะว่าเขาน่าจะแบบเป็นเซียนอยู่แล้วครับผม ยิงยิง ยิงเลย โย่โย่ว้าว โอ้โหโคตรแม่นเฮ้ยมันจะหลุดมันจะหลุดครับผม ว้าว โอ้โหหลุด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 เฮ้ยโอ้โหมันวิ่งเร็วมากทุกคนโอเคทุกคนเมื่อกี้มันโดนแล้วนะผมแต่ว่ามันหลุดไปนะผมมันพลาดหลุดไปครับผมเฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ลุงนี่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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยตัวนี้ตัวที่มันบาดเจ็บนะทุกคน
โอ้
มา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 ครับผม ดูทุกคนอันนี้คือตัวที่แบบมันโดนไปแล้วรอบนึงนะตัวที่มันบาดเจ็บไปแล้วผมได้มาแล้วครับผม
สามตัว
จัดไป โอเคทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับผมเฮ้ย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  โอ้โหเราต้องรอน้ำใสขึ้นหน่อยนะทุกคนมันมีหลายตัวมากโอเคตอนนี้คือเราก็ได้ประมาณ3ตัวแล้วนะผมคิดว่าน่าจะมีสักโลหนึ่งนะเนี่ย3ตัวนี่นะ3ตัวโลโอเคไปพอไหมครับแค่นี้
ยังไม่พอเดี๋ยวรออีกตัวสองตัว
ยังไม่พอนะครับในพรานของเรายังไม่พอโอเค
ตัวนี้ที่นี่ตัวหนึ่งเนี่ย
หรือว่าเราลองขึ้นไปดูข้างบนไหมครับผม
ไปดูป่ะ
โอเคเดี๋ยวยังไม่รู้นะตอนนี้คือเราจะทำเมนูอะไรกินกันดีแต่ว่าเดี๋ยวเรามาหากัน ให้ได้เยอะๆก่อนครับทุกคนไปลุยครับผม นี่
โอ้เลยโบเลยโบ
อะไรกัน นี่
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ใช่ เล็งดีๆเล็งดีๆครับผมนี่ เนี่ยเข้าไป เล็งดีๆครับผมเล็งดีๆ เล็งดีๆเล็งดีๆ เล็งดีๆ โย่ ว้าวได้แล้วเร็วเร็วเดี๋ยวมันจะหลุดมันจะหลุดว้าว หลุดแล้วจับกับมือเลยมันบาดเจ็บแล้ว
นี่
นะจับเลยจับเลยเอามือจับเลย จะซ้ำมันแล้ว
โดน เฮ้ย โดนกิ่งไหม
ซ้ำอะไรซ้ำมันแล้วผมเจอตัวอยู่หรือเปล่า โอ้ซ้ำเน้นๆนะครับทุกคนนี่ โว้ไหนครับผม
โดนแล้วโดนแล้ว
โคตรเจ๋งครับผม โอ้ ยอด
เอ้ย
โอ้โหคือแบบ พี่เขาแบบช่วยจับแบบแข็งขันมากนะทุกคน
ดูความไกล
ดิตื่นรออยู่ด้านบน เดี๋ยวมาอาลับเย่นะ นี่เนี่ยเว้ย
ว่าอุเรเกมา
โอ้
ปลาปลา
โห
ปลา
เออสิแล้วเฮ้ยอาบ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังทุกคน โอเคเราจะไม่ให้มันทอรานะครับทุกคนจัดไป ธนูที่แบบลุงแบบสร้างมามันไปได้ไกลแค่ไหนครับผมนู่นทางนู้นได้ไหม
ยิงขนุน
ไหน เออแป๊บนึงนะผมแป๊บนึง
ว่าเนาะ
ไหนทางไหนครับผม จัดไป ว้าวว้าวว้าว โอ้โหไกลอยู่นั่นน่ะโอ้โหลงแบบจึกนู่นเลยทุกคน
ได้ปลาแล้วทุกคนนี่เกือบ2 โลเนี่ยยิงทั้งวันเลยดอกธนูเหลือดอกเดียวเนี่ยเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกัน
โอเคนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเราย่างปลาดุกกันสักพักหนึ่งก่อนนะครับผมนี่เนื่องจากว่านู่นนะตอนนี้อาหารของเราก็แบบครบแล้วนะครับผมนี่เหลือแต่ปลาดุกย่างแล้วครับผม ตัวหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะต้องย่างสักพักนะพวกปลาดุกคาวมันเยอะนะดูทุกคนลองซูมดูใกล้ๆนะ คือกลิ่นคาวกลิ่นอะไรมันจะเยอะมันจะแรงหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นปลาดุกธรรมชาติที่เขาเลี้ยงไว้ในบ่อไงทุกคนนะ โอเคมาทุกคน ready ครับผมโอ้โห มาดูครับผมมาดู ของชอบผมเลยนะไข่ปลาดุกทุกคนนี่ดู
ไหนไหน
ไข่ปลาดุกก็เหมือนไข่ปลาคาเวียร์นะครับผมดู คือราคามันอาจจะแบบไม่แพงนะถ้าเกิดเราซื้อปลาดุกนะ เนี่ย แต่ว่าอันนี้เราก็หาตามทุ่งนาอย่างนี้เลยดู
นี่เป็นปลาธรรมชาติ
มาเดี๋ยวผมราดให้อย่างนี้นะ อันนี้ก็คือปลาดุกธรรมชาติที่เขาเลี้ยงไว้ในบ่อนะทุกคนคือแบบคือมันจะมีเป็นช่วงนะช่วงที่แบบน้ำขึ้นแล้วก็เขาปล่อยน้ำลงทุ่งนานะครับผมถ้าเกิดมันหล่นมาเราก็ได้กินตัว
ว่า โดนยักษ์ก็ยัง
นี่อย่างนี้เลย นี่
โดนเลยดีกว่า
นี่ มา เดี๋ยวแบบลุงผมจะลองกินดูก่อนนะ หุ้ย กินกับผักอะไรครับนี่ โอ้น่ากินนะทุกคนดู
ไหนลูกพี่ลองดิ
ลองให้ดูนะเนี่ยไข่ปลาคาเวียร์นะทุกคน
โว
ผักบัวบ้ก
อันนี้เราหากินเพื่ออยู่นะครับทุกคน อร่อยจริง มีเนื้อหมูด้วยนะ
ถ้าเราพอเนี่ยมาโดโจเขาเล่นเนี่ยพาไปก่อน
นี่เนื้อหมูนะครับผม เนี่ยอันนี้น่าจะแบบเป็นอาหารที่แบบลุงเขากินอยู่แล้วนะ
เนี่ย หมูป่า
หมูป่าด้วย
หมูป่าดอยมูเตอร์
อร่อยทุกคนเนี่ยผมชอบจัดๆเลยสักไข่เนี่ยนะ เนี่ย อร่อยจริง นี่ ของสำคัญทุกคน
บางลุงใส่ตา
อันนี้กินได้ไหม
กินได้หมดเลย
นี่นะทุกคนน้ำพริกปลาร้าครับผม นี่ กินกันแบบง่ายๆกินแบบบ้านๆเลยเนาะ เนาะ
ใช่ค่ะ
ฮะ นี่
ดูบ้าบ้าจะดิ
โอเค อย่างนี้เลยทุกคน ดู สุดจัด ดู นี่เนื้อนะ เนื้อปลาดุกนะเนี่ย
โอ้โหมันได้เหรอ
อร่อยทุกคำครับผม โอเคนะครับทุกคนคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราหามาเราสร้างมากว่ามันจะแบบได้แบบกลายมาเป็นแบบอย่างนี้นะครับทุกคนมันไม่ใช่แบบง่ายๆนะผมดูครับผมคือตอนเราหายิงปลานะมันก็แบบมีหลุดบ้างมีแบบไม่ติดบ้างไม่โดนบ้างอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะผมก็เหมือนกับโลกใบนี้นะผมมันอาจจะแบบไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือว่าแบบวางแผนไว้นะผมแต่สุดท้ายเราทำมันให้ดีที่สุดนะผมแล้วเราจะแบบไม่เสียใจไปกับมันนะผมวันนี้ลุงรู้สึกยังไงบ้างครับผมได้แบบพาผมมายิงปลา
ก็ สนุ กสนาน
สนุกสนานนะผม
แล้วก็ อิ่มท้อง
แล้วก็พา ลูกพาหลานสอนทำกับข้าวทำอาหารใช่ไหมครับโอ้โหทุกคนคือแบบปลาดุกคือโคตรอร่อยเลยนะดูอย่างนั้นแหละเนาะแต่ว่ามันก็อร่อยใช้ได้นะครับทุกคนโอเคก็ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์แชร์แล้วกดติดตามผมที่ช่อง YouTube My Mesuan นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไปน้องเวีย น้องเวีย น้องวิผัดด้วย กันแล้วเอาละที่ เอาละที่ เอาละที่ เอาละปัก
不用。